นี่ครับอยู่กันในรีมเซิร์ฟ JP รีมเกโทภาคศูนย์ อันนี้น่าจะเข้า global ในเดือนหน้า ผมทำไว้ก่อนเลยแล้วกัน ถ้าเข้า global ก็ใช้อันนี้ได้เลย โอเค มาเริ่มจากเก็บฉายาลับกันก่อนฉายาลับเนี่ยให้ใช้ยูตะใช้ท่าไม้ตายปิดเกโทในความยากระดับไหนก็ได้
どんな時
โอเคฉายาลับอันเนี้ย ให้ใช้ยูตะ สีไหนก็ได้ใช้ไม้ตายปิดเกโทฉายาเนี้ยถ้าไม่มียูตะสีฟ้านี่เล่นระดับความง่ายสุดก็ได้มาที่การเลือก skill นะครับเกโทตัวนี้มันเบรกง่าย เพราะฉะนั้นเลือก skill เนี่ย อันนี้จริงๆถ้าใครตัวแน่นๆหรือว่าขัดเยอะๆติ๊กสามสิบไปเลยก็ได้ แต่ skill หนึ่งถึงหกเนี่ยจะเป็น หนึ่ง เอ แล้วก็ สอง เอ สาม บี แล้วก็ สี่ ซี ห้า เอ หก เอ แล้วก็ อี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ เนี่ยติ๊กทุกอย่างยกเว้น เอช พี สองอัน เพราะว่าตัวผมในเซิร์ฟ JP อ่ะมันเป็น ไอ ดี สายฟรีตัวมันไม่ค่อยแน่นนะ โอเค ทีมที่ใช้จะเป็นทีมเซตนี้นะครับสี่ตัวเนี้ย ถ้าใครขัดเยอะกว่าก็ติ๊ก เอช พี เพิ่มได้ แต่ว่าของผมมันขัดน้อยคาโมเนี่ยบังคับอัพตาราง เอช พี นะ ต้องอัพตาราง เอช พี ก่อน
よーく見といてね。
思う存分呪い合おうじゃないか。
責任躍動。相手の動きを観察しろ。
ยากะกับมาควนจีเนี่ยเริ่ม buff turn สาม
やっちゃっていいの？
โจโจมตีไปเลย ต้องรีบทำเบรกให้ได้เร็วที่สุดไม่งั้น ตัว buff เราจะแตก
これで様子見かな。
もう妥協し、時が来たよ。
最善の一手を常
やっちゃっていいの？
ワンパターンだよ、ワンパターンだよ。
これで決める。
これで様子見かな。
ワン大札だ。もう妥協しない。
相手のこれも時代。
手加減はしてあげるよ。
授業を始めよう。
素晴らしい。
これで決める。
素晴らしい。
そう焦るなよ。
ワン大札だ。時が来たよ。
最善。これも時代当時。
ถ้าปู่หรือว่ายากะโดนก็ตีด่าน
手加減はしてあげるよ。
では教育の時間だ。
素晴らしい。
終わりにするぞ。
これで様子見かな。
素晴らしい。
意外にやるものだね。
相手の
それじゃおしまいにしようか。
では教育の時間だ。
さて、楽しくなってきた。
ワンパターンだよ。
これで決める。
ワンパターンだよ。
相手
こちらは準備完了。それじゃおしまいにしようか。
授業を始めよう。
全決。
素晴らしい。
術式反転。赤。
行こうか。
รีมนี้มันจะจบได้เธอสุดท้ายโกโจพอดี ถ้าตัวไม่แน่นมาก
最そうさの。出方を。
手加減はしてあげるよ。
授業を始めよう。行くぞ。
素晴らしい。
これで決める。槍払い。
これで様子見かな。
呪術師の。
まあ最強だからね。
รีมรอบนี้มันเหมือนรีมขั้นเวลา เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครอยากเก็บสามสิบแต้มก็ ถ้าตัวแน่นกว่านี้ก็ทำได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมตัวมันไม่แน่นมาก เรื่อง damage ตัวละครที่ทำได้มันขึ้นอยู่กับ rank ตัวละครแล้วก็ สมุดภาพด้วย มันมีผลกับการเอามาเล่นในด่านนะ รางวัลมันมีถึงแค่ยี่สิบแปดแต้ม เพราะฉะนั้นก็เอาแค่ยี่สิบแปดแต้มก็ได้ตรงเนี้ย แล้วก็ตัวละครภาคศูนย์น่ะมันกำลังจะได้ buff เอส พี นะ ถ้าใครอยากดูคลิป ทดลองเล่นหรือว่าหลัง buff skill เอส พี มาแล้วอ่ะ คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปแล้วก็ทุกคนที่สนับสนุนช่องนี้นะ บ๊ายบายครับ เจอกัน